ผมยังอยู่ในนี้นะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปไหนกันนะครับ
เออ
มาสวัสดีนะครับทุกคน
ก็รู้สึกแบบ
ทางฝั่งนู้นเขาเพิ่งจะไลฟ์สดครั้งแรกนะครับเขาตื่นเต้นนะรู้สึกตื่นเต้น
จริง ถูก
เขินๆนะจับมีกันจับผมแบบ นึกว่าพักใจลอยได้แบบ
เขาเขินอยู่
คือคำพูดมากมายเลย
ใช่ไหม
แบบ
ภูมิใจอ่ะคือแบบ
ก็คือฟงใหญ่เลยฉากป้อนหมูอะ
จริง
ทั้งนั้นที่พี่แกก็ไม่ได้ตั้งใจหรอก ผมดูออก คือฉากก่อนหน้านั้นก็คือถ่ายกันแบบ ไม่มีผิดพลาดนะ
เออ
แต่คือไอฉากหมูนี่ไม่รู้พลาดอะไรเอามาป้อนแล้วแบบ คือหมูคำเท่า ก้อนเท่านี้มันใครจะแบบ ไปพออะไรลูกพี่
จริง
ผมถึงกับอุทานว่าหมูมึงใหญ่ไปปะเนี่ย
แซวพี่เก่ง
ดูพี่พร้อมในโทรศัพท์ดูพี่หยิ่นในคอมต้องเลือกเอาสักคนนะครับ
จริงต้องเลือกหรอปะ
ระหว่างหยิ่นกับพร้อมนี่เลือกไม่ยากอยู่แล้วนะครับ
ถูก จะดูของใครเอ่ย มันก็ต้องเลือกหรอปะ พี่วีพี่วีมาที่หนึ่งแล้ว คุณจะไปเลือกดูใครถ้าไม่ดูพี่วีอะ หมูทิ่มจมูกเราพ่อ ทิ่มจมูกปะ
ทิ่มครับคือขึ้นมาเนี่ย แสบตาย
เป็น feel แบบแสบๆหรอ
ทุกคนไม่ทุกคนไม่ชอบฉากร้องไห้ผมผมรู้สึกว่าผมภูมิใจฉากนั้นที่สุดเลยนะ
ใช่ไหม
อารมณ์แบบสุพรรณหงส์
ที่สุดแล้ว
คือพี่ในกองเขาอุตส่าห์เซลล์แล้วแบบเฮ้ยโอ้โหนึกว่าดูสุพรรณหงส์อยู่แล้วเนี่ย
อืม
สุดยอดมันสุดยอดมากแต่ไม่มีใครชอบฉากนี้กับผมเลยเศร้าว่ะ
อืมจริง The best
น้ำตาหยดเดียวไหลลงมาตรงนี้ได้คุณคิดทุกคนคิดดู
ที่สุดแล้วอะ
ผมก็ไม่รู้ผมทำได้ไง
เรือผีต้องมาไม่ผีแล้ว
ทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
พ่อสิต้องเลือกพ่ออยู่แล้วปะ ทุกคนทำอะไรกันอยู่
เป็นไงนะครับทุกคนเห็นสภาพหุ่นของผมที่ว่าปั้นมานาน
อุ้ย ใช่ไหม หลายๆคนแบบอยากเห็นไงร้านวิวเป็นไงถอดไปแล้ว
ถอดแล้วนะครับผม
ถอดแล้วนะ
รู้อยู่แล้วว่ามันใช่มันจะต้องมีในซีรีส์ก็เลยอยากให้ทุกคนติดตามหุ่น
ตามสัญญานะ เออ ตามสัญญานะถอดแล้ว
มันยังดีได้กว่านี้อีกนะครับเพราะว่าถ้าตอนแรก
อืม
ตอนแรกกำหนดการเราถ่ายกันประมาณเดือนแปดป่ะ
ใช่ถูกต้อง
ซึ่งผมอะ
ตอนนั้นกำลังฟิต
ซึ่งผมฟิตหุ่นทุกวันนะทุกคนติดตามผมตอนตอนนั้นนะแล้วแบบว่าตอนนั้นคือ
อืม
the best มาก
The best มาก
แต่ ได้อะไรหลายๆอย่างปัญหาที่ตามมามันต้องเลื่อนหุ่นก็คือ
อืม
ลดหย่อนไปตามสภาพอะครับ
อืมก็เลยแบบ
ก็ก็อ่าก็
เนาะตามสภาพ
หอมปากหอมคอนะครับ
เออให้ได้แบบเห็นหน่อยทุกคนจะได้แบบ ได้เห็นแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย อายปะ
ก็ไม่อายนะถ้าเกิดภาพ
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยตอนเนี้ยภาพเนี้ยคือแบบแชร์ไปทั้งหมดยี่สิบกว่าเพจ ใช่
ถ้าภาพในซีรีส์มันออกมาก็โอเคนะผมว่าทั้งแสงทั้งอะไรหลายๆอย่างมันก็ดี
โหล
เฮ้ยคุณอย่ามาแข่งกันตรงนี้ดิ
เฮ้ยอะไรอันนี้คืออะไร
เขาไลฟ์กันอยู่คุณอย่ามาแข่ง
จริงไหม
เออ
มีไลฟ์อะไรวะ
แข่งนะไม่ได้รู้เรื่องไงแล้วคุณไปไลฟ์
นี่ของใคร เอ้ยผมเสร็จแล้ว เดี๋ยวผม คุณไลฟ์เหรอ
ขาวสว่างมาก
ใช่อุ้ยแต่มุมนี้แบบ นะครับมาก จริง
ไม่ชมพูนะอันนี้
เฮ้ยผมเริ่มผมเริ่มใช้ไลฟ์เป็นแล้วอ่ะ
เอ้ยเอาแล้ว
โทรหาคุณแม่งเลย
โทษใคร
โทรหาคุณแหละ
โอ้ยเธอเข้าไปในห้องเธอเข้าไปในห้องไปคุยกัน
คุณคุณวรรัตน์เขาจะเห่อไลฟ์แล้วนะครับ
เออเขาไลฟ์ไปแล้วนะ พ่อขาวแสบตา แสบตาปะ
ก็ได้อยู่ในระดับนึง
เอ อ ไม่ถึงมุ่นขาวแสบตา อย่าว่าพี่ พี่วอมา
เฮ้ยคุณไม่กดอ่ะ
อ้าวเหรอเข้ามาแล้วใช่ไหมพี่วอ
ผมแปลกใจว่า อี พี นี้คือ
อ่าเรียบร้อย
บอกตรงว่าเหนียงระเบิดมาก อี พี เนี้ย
เฮ้ยจริงๆไม่มีเลยดู
จริงๆคือมันไม่มีนะทุกคนแบบ
จริง
เนี่ยมันไม่มีแต่ไม่รู้
มาแล้ว
สวัสดีครับ
ปิดประตูยังไงเสียงสะท้อนปะ
อ่ารู้สึกรู้สึก
<laughs>
เสียงมันก็สะท้อนมาแบบอะไรแต่โอ้ยเด็กไม่เคยไลฟ์อีกแล้ว
เอ้ยผมทำไปแล้วนะ
เออ
ต่อไปผมจะไลฟ์ทุกชั่วโมงเลย
โหไลฟ์เท่าไหร่นะ
ติดใจแหละติดใจแหละติดใจ
จะไลฟ์กี่ชั่วโมงนะ
ชั่วโมงชั่วโมงละ ชั่วโมงละครึ่งชั่วโมงเฮ้ยอะไรวะ
เขินแหละ
แกชั่วโมงละครึ่งชั่วโมงคือไง
อะไร
ชั่วโมงละครึ่งชั่วโมง ก็แปลไทยเป็นไทยก่อนพักก่อน
ยังไงเล่าก่อนชั่วโมงละครึ่งชั่วโมง
ไม่ก็ชั่วโมงหนึ่งก็ไลฟ์สักสามสิบนาที
อ๋อก็คือชั่วโมงละครึ่งชั่วโมง
แล้วผ่านไปอีกชั่วโมงหนึ่งก็มาไลฟ์ต่อ
เออ
อ่าอ่ะโอเคเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าเข้าใจ
เข้าใจแล้วเอาเป็นว่าเข้าใจกัน
ไลฟ์ระยะใกล้กันมากเขาบอกเสียงชนกัน <laughs> คือทุกคนกำลังงงว่าแล้วทำไมเองสองคนไม่มาไลฟ์ในกล้องเดียวกันใช่ไหม
เฮ้ย ใช่
ไม่ครับติดติดโซเชียล
มันมันความแตกต่างปะ
ติดโซเชียลครับ
ก็คือ social distancing นะครับผม
เออก็คือเราต้องห่างกัน
เราต้องห่างกันเดี๋ยวเราโควิด
ใช่ช่วงนี้แบบ โรคระบาดเยอะเราก็ต้องแบบโซเชียลเลยนะ
ใช่ครับ
distancing
ใช่ social dancing ของวง Musketeer นะฮะ
yes
ใช่ครับ
เฮ้ย เล่นฟิลเตอร์ได้แล้วว่ะ
เป็นไงล่ะคุณไม่
เล่นเป็น
เฮ้ย
เคยใช่ปะ
เอาแล้วเขาเล่นฟิลเตอร์ได้แล้วนะ
เดี๋ยวผมขอดูของ
นำไปแล้วอะไรเนี่ย
ของไอ้พร้อมก่อนว่ามันกี่คน
มีแชร์แฮร์รี่พอตเตอร์ character อายุมาผมเล่นนี่แหละ
โธ่
อะไรวะ
พร้อมของพร้อมสามพันคนทุกคน
เออ
เขี่ยเขี่ยเขี่ยปัดทิ้งไปเลย
ไอ้พร้อมอีกแล้วเหรอ
ถ้าอย่างไอ้พร้อมคือทุกคนเริ่มดูออกแล้วว่ามันไม่ใช่แล้วมันมัน
ยังไงอ่ะ
เลอะเลอะเทอะเลอะเลือนนอน
ใช่ไหม
เออไปเรื่อยแล้ว
น้อยเด็ก มัน ไม่ค่อยนอน
นอนน้อยทุกคนแฮชแท็กนอนน้อยหน่อย พร้อมนอนน้อย
พร้อมนอนน้อย
แต่นอนนะ
ก็นอนเยอะๆไม่อย่ามัวแต่ทำอะไรก็ไม่ ดึกดึกดื่นดื่น
นอนนอนไปเลย
เออ
ไม่ต้องตื่นมาอีก
อุ๊ย ทุกคนดูรักน้องมาก
แต่ละคนก็คือรักน้องเลย
รักน้องมากแก๊งภัยสังคมไปแล้วงงใครเป็นคนคิดในนั้นน่ะในซีรีส์
<laughs>
แก๊งภัยสังคมแห่งวิศวะด้วยนะ
ก็ก็คือชื่อไลน์คือภัยสังคมนะครับแปลว่าเป็น Easter egg นะทุกคนสังเกต
ใช่
Easter egg
Easter egg
พี่วอพี่วอใช้ฟิลเตอร์อะไรอยู่อ่ะ
เอ่อ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ชื่อว่า ดีมากเลยอ่ะ
มินิมอล
อย่างก็มี
หรออ๋อ
minimalist
แผนมีเยอะไปปะ
หรอเยอะ
เอาออกไปแล้วกัน
เอาอะไรออก
ผมเปลี่ยนแล้วมันไม่หาแล้ว
มันทำไง
อ๋อ
เฮ้ย แก นี่พันอะไรอ่ะพุดเดิ้ล
แล้วคือแล้วคือทำไมหูมันมาอยู่ตรงคิ้ววะ
<laughs> มีพลังงานบางอย่างหรือเปล่า เฮ้ยทำไม จมูกคือไปอยู่ตรงสันแล้ว
อะไรวะเนี่ยฮะ
เฮ้ยคนดูเจ็ดพันห้าร้อยคน
อ่ะทีนี้พอก็คือเข้าไปดูของพร้อมคือเหลือห้าร้อยแล้วนะ
เอ้ย
เทมาทางเนี้ย
เอ้ยแก
จวกยับลุมน้องลุมลุมได้ลุมอ่ะ
ใช่ไหม
cyberbully ก็ไง
ไซเบอร์บุรี
cyberbully
ไซเบอร์บุรีวิพี่พอเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์เลยอ่ะบ้านซิลิสเตอรีน ได้อันเนี้ยได้
ไม่เอาสลิธีรินงั้นไปอยู่อัสคาบัน
เออ วอร์ดมอร์
จริงผมไม่เคยดูแฮร์รี่พอตเตอร์
อ่ะดีๆน้องไม่เคยดูแฮร์รี่พอตเตอร์จริงๆแฮร์รี่พอตเตอร์อ่ะไม่ยากเลยนะวอเนาะที่ดูอ่ะคือมันจะเป็น
เออ
feel แบบ อันนี้ไงแข่งรถอ่ะที่แข่งรถกันอ่ะแล้วแต่งรถ
รู้จัก
อะไรมัน Fast เหรอ
รู้จักรู้จัก
อ๋อ เออว่ะเออเอออะไรอะไรเนี่ย
เว็บไลท์ได้ไหมเขาถาม
ไม่ได้คนไหนที่พลาดไม่ได้เข้ามาดูไลฟ์อ่ะเราจะไม่ save live เนาะวอเนาะ
เราจะไม่ให้โอกาสคนที่ไม่
ไม่ครับ อยู่กับอยู่กับปัจจุบันเราเราอยู่กับปัจจุบันไม่อยู่กับอดีต
คนไหนที่แบบไม่สนใจพวกเราเราจะไม่ให้ดูไลฟ์ ใช่เราไม่ save live นะฮะ
แต่ถามจริงๆก็ไม่ใช่เขาไม่สนใจหรอกก็ก็คือตีหนึ่งแล้วอ่ะเขาก็ควรนอนกัน
เออ เฮ้ยพี่ว่าฟิลเตอร์นี้ดีมากอ่ะ
จริงเหรอ
เออต่างกับแบบซีนสุดท้ายเลยที่แสงแสงและเงาบนหน้า
ใช่ที่เรา เศร้านะ
ก็คือเว้นที่ไว้ให้เดินเล่นบนหน้า
ร้องไห้
เฮ้ยพี่อ๋อพี่อินบุลี่อ่ะ
บูลลี่
โอ้บูลลี่ว่ะ ไม่เล่นกับมึงแล้ว ไม่เล่นแล้วซีรีส์
แซวเล่นแซวเล่น
พี่วอคิวไปทำอะไรมา
ฮะ
คิวอ่ะ
บากครับ
เอ
เริ่มเฮ้ยก็เริ่ม
อยาก
อ
มันก็เริ่มขึ้นแล้วนะ
เออจริงๆมันต้องเพิ่มปะ ไม่ทรงผมเอายังไงเอาจริงๆพูดจริงๆถ้าแบบถ้าเป็นหยินหยินตัดเพิ่มอีกไหม
เอาจริงเป็นผมตัดเพิ่มแล้วเนี่ย
เนาะ
ไลฟ์เสร็จเดี๋ยวไปหยิบกรรไกรมาตัดทุกคนรอดูผมพี่วอนะครับ
อย่า
จริงผมมันแบบมันยาวแล้วอะที่อยาก
อย่ายุ
อันนี้
ให้เพิ่ม
อันนี้ทุกคนอยากให้เขาตัดหรือเปล่า
จริง
คือถ้าเกิดเขาตัดเขายิ่งหล่อผมพูดอย่างนี้ดีกว่า
อย่ายุเอา
เออยิ่งตัดคือหล่อเลย
จริง
หุบปากอย่ายุครับผม
เอาจริงทุกคนลองพิมพ์ว่าหล่อเขาเขาเขา
อ่ะทุกคนพิมพ์คำว่าหล่อ
เขาซัดเลยผมบอกตรง
ถ้าเกินแบบร้อยคอมเมนต์คำว่าหล่อเขาตัดแน่นอน
นี
คนจริงคน่จริงอยู่แล้ว
พี่พี่วอเขาเป็นคนจริงอยู่แล้วจริงเขาเขาเขาเป็นคนประเภทที่แบบไม่
คนจริงอยู่แล้ว
ให้ให้มันยาว
ไม่สามารถยอมคำพูดใครได้อยู่แล้ว
ใช่เขาไม่เคยยอมคำพูด
ขอยาวก่อนขอขอยาวก่อนได้ไหม แล้วค่อยตัด
อุ้ยคนพิมพ์มาเต็มเลยอ่ะ
เฮ้ยเนี่ยนี่เอ็นดูทรงผมพี่วออุ้ยเขาอยากดูมากกว่าอีกนะแต่มันสั้นเนี่ย
เออ จริง เธอคนเข้ามาดูแปดพันหกร้อย
ไอ้พร้อมคือปิดไลฟ์แล้ว
ไซเบอร์บูลลี่วะ
แปดพันเจ็ดแล้วอ่ะรักน้องอะแหละเลยหยอกเล่น
ก็
รักน้อง อุ้ยแบบพันเจ็ดทุกคนคืออะไรกัน พี่บอเขาบอกขอแคปหน่อยขอแคปสามวิอ่ะพี่ยินทำหน้าตานะ
ครับ มันคือทำไง
ก็แบบทำหน้านิ่งๆให้เขาแคปสามวิหนึ่งสองสาม โอเค <laughs> แล้วพี่บอคือนิ่งไปเลยนะ
อ่ะ
พี่บอพี่บอคือนิ่งแบบ นิ่งไปเลย
ไปจับในตัวเย็นยัง
จับไปเลยตัวเย็น ก็คือถ้าวัดอุณหภูมิก็คือขึ้นเลยนะ อ่ะพี่วอพูดพูดถึงซีนดีกว่าชอบซีนไหนที่ผ่านมาเนี่ยล่าสุดเนี่ย อี พี สอง
ซีนไหนเหรอ ผมชอบซีนไอเนี่ย ไอปอนปอนข้าวต้ม
หมูหมู เดี๋ยวเดี๋ยวเข้า
น่ะ
ปอนหมู
ซีนหมูแต่นั้นเขาเขาเข้าซีนหมูตัวเขาเองอีกแล้วผมผม
พอโดนหน้าเธอ
ผมพูดไม่มีผิดเลย
ผมชอบอ่ะ
เออ
แบบอะไรมันจะธรรมชาติขนาดนั้น
เออ
ธรรมชาติที่มันนอกบทอ่ะก็เองป้อนไม่เข้าก็
แบบ
ผมต้องสังเกตได้ดีก็
บอลไม่เข้า
ก็คือหลุดขำแล้วแบบว่าหมูมึงใหญ่ไปว่ะพี่
แล้วยังฝืนเล่นต่อย
เฮ้ยแต่ซีนเนี้ยมันเป็นเอาจริงป่ะถ้าเล่าเล่าให้แบบทุกคนฟังคือซีนเนี้ยเป็นซีนที่แบบเล่นสดเลยนะ
ฝืนเล่นต่อนะแบบเฮ้ยเอาไงดี
ไม่มีแบบเตรียมกันเลยนะ อยู่ๆวอก็คือตักเลยนะชิ้นนี้แล้วทีเนี้ยคือจริงๆอ่ะเขาไม่ได้จะเอาแบบเอาซีนนี้มาตัดนะแต่แบบด้วยความที่แบบว่าพี่ว่ามันจะมัน real อ่ะเออ
มันดูดูเป็นธรรมชาติเออมันดูเป็นธรรมชาติ
เขา
อยาก
เขาก็เลยเล่น
ก็เลยแบบตัดต่อเอาซีนนี้ออกมา
อยากจะมีอยากจะมี moment ไงอยากจะมี moment แต่
อยากจะมี feel moment หวานๆป้อนข้าวต้มกันปึ๊ก
แต่ ไม่ได้ moment อะไรเลย
คือป้อนไหลมาถึงเนี่ย แสบอะสุด
อยากจะป้อนอยากจะมีแบบโรแมนติกไง
ขำมากแบบเนี้ย เอออะแล้วยินยินชอบซีนไหน
แต่ไม่ได้ ไม่ได้
ยินชอบซีนไหน อี พี สอง
จริงๆผมผมไม่ได้เข้าข้างผมชอบซีนตัวเองไงจริงๆอันนี้สาระเลย
ร้องไห้
ซีนร้องไห้คือจริงผมว่า
อ่ะกูปิดไลฟ์นะ
ผมชอบร้องไห้นะ
อย่าเพิ่งพี่วอเก้าพันกว่าคนแล้วเราถึงสิบเค สิบเค แล้วเราไปเลย
อ่ะ
แล้วสรุปก็คือไม่คนคนเข้าไม่ถึง
ไม่เข้า ก็คือตีห้าแบบหลับหลับในไลฟ์อยู่อย่างเงี้ย
เออ พี่วอหลับก่อนได้นะ
ได้ได้
อ่ะเดี๋ยวฟังฟังหยินพูดแต่พี่วอหลับไปเลยอ่ะซีนไหนพูดถึงซีนซีนที่ร้องไห้
ซีนที่เสียใจครับผม
อ่ะพี่วอหลับเลย อืม
จริงๆผมชอบนะเพราะว่าถ้าเกิดทุกคนสังเกตดีๆแบบถ้าลองไปเป็นตัวละครเขาแบบว่า
เออ
คือ คือแฟนที่คุณรักอะแบบว่าอกไปไปมีผู้ชายคนอื่นซึ่งมันรับไม่ได้แล้วในชีวิตจริงอะ
อืม อือหือ อือหือ
แล้วคุณยังจะสลังเฮโอปป้าไปแบบว่าไม่เป็นไรพลอย
มันไม่ได้อะเนาะ
ไม่เป็นไรพลอยบีเข้าใจเข้าใจอะไรผมผมไม่เข้าใจหรอก
เออ
บ้าหรือเปล่า
ถ้าเป็นชีวิตจริงมันไม่ได้นะ
ชีวิตจริงคือโอ้บวกอะ
อืม
แต่นี่เดินเดินเข้าเดินเข้าไปกอดแบบ
เนาะผู้หญิงคนนั้นเละไปแล้วนะ ใช่
ไม่เป็นไรบีบียังรักพลอยบ้าหรือเปล่าเองเองไม่ใช่เลย
เออ มันไม่ใช่อะเนาะ อ่ะพี่วอจบแล้วตื่นได้
อืมมา
เฮ้ยเหมือนคนเพิ่งตื่นเลยอ่ะ
โอ้ยรางวัลตุ๊กตาทองคำ
เออแบบเสียงอะไร เสียงอะไรครับเนี่ย
เฮ้ย อันนี้เพิ่งตื่นปะเนี่ย คุณอยู่ที่ไหนอ่ะเพิ่งตื่นปะเนี่ย
อ่ะอันอันนี้เน็ตไม่เสถียรหรือเปล่าฮะ
อันนี้เหมือนเหมือน feel เน็ตค้างอ่ะ พี่วอพี่วอเขาบอกพี่วอสั่งได้มากหุ้ยเก้าพันห้าถ้าสมมติถึงหนึ่งหมื่นเดี๋ยวเราออกเลยเรากลับแล้วเราหนีแล้วเพราะคนเยอะเกิน
คือปิดเลยแบบ อาจจะโดนเคอร์ฟิวแล้วนะ
เคอร์ฟิวเดี๋ยวโดนเคอร์ฟิว
ตีหนึ่ง
เฮ้ยทุกคนถามกันเยอะว่า คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เคอร์ฟิวอย่างเงี้ย ทำยังไงนอนด้วยกันหรือเปล่า ต้องบอกเลยว่าแยกห้อง
อ่า
ใช่ก็คือพี่วอนอนอีกห้องนึงพี่หยินนอนอีกห้องนึงส่วนพี่อ่านนอนพื้นนะฮะ
เนี่ยนอนห้องครัว
อ๋อห้องครัวห้องครัว เก้าพันสี่ร้อยเก้าเออเก้าพันห้าครับก็เหมือนเหมือนคนจะแบบไม่อยากให้ครบอะไรอย่างเงี้ย
นี่หมื่นหมื่น
พี่วออยากรู้อีกหนึ่งคำถามอ่ะ
ครับ
คำถามนี้คือ ซีนมันจะมีซีนหนึ่งอ่ะที่ พี่วอ เห็นหยินตอนถอดเสื้อตอนที่มานั่งตรงเตียงอ่ะถามจริงอันนั้นเขินจริงไหมเพราะเพราะเวลาตอนเล่นอ่ะมันมันเลียวไปอ่ะมันดูแบบ เขินนะเขินแบบเห็นหุ่นพี่หยินแล้วแบบขาวมากอะไรเงี้ย พูดถึงซีนนั้นหน่อยตอนที่นั่งบนเตียงแล้วแบบที่หยินออกมาจากห้องน้ำ ถอดเสื้อ
งั้นงั้นน่ะ ไม่ใส่หรอก
<laughs>
ยังไงยังไงไหนลองเล่าสิ
งั้นงั้นเลย
เฮ้ย
คือประมาณยังไง
เฮ้ยสิบเคแล้ว
คือประมาณยังไง
สิบเคแล้วเหรอ คือประมาณว่าก็
ดูหน้าด้วย เอาไหมเอาไหม
ยังไงยังไงไหนเล่าสิ
เก๊กขี้เก๊กหยินมันขี้เก๊ก มันเก่งจะตายตอนนั้นน่ะตอนเดินออกมาโอ้โหเก่งเยี่ยแตก
ดูเส้นเลือดที่คอดีๆคือคือคือปูดเลย
หรอก็คือเขาเขาเก่งเก่งแบบเก่งหุ่นอยู่ใช่ไหม
เออใช่ ก่อน
หรออ่ะ
ก่อนเข้าอ่ะแบบโอ้ย
เฮ้ยแก อย่างนั้นเลยเหรอ
คือก่อนเข้าซีนผมซิทอัพประมาณห้าร้อยอ่ะ
จริง
อ่ะต่อไปเรื่องหุ่นยีนจบแล้วต่อไปเรื่องหุ่นพี่วอบ้าง
โอ้มึงเวอร์ไปแล้ว
ซีนตอนที่นอนกันอยู่บนเตียงแล้วเห็นหุ่นวอเป็นยังไงบ้างความรู้สึก เขินไหมตอนที่กอดคอเขา
เขินเลยแต่ไม่ได้เขินหุ่นเขานะเขินหุ่นตัวเองคือคือเอาภาพปิดของตัวเองเลยเดี๋ยวทุกคนเอาไปเปรียบเทียบ
เขินอะไร
แบบว่านายเอกหรืออะไรหรือเดอะฮักเขาเนี่ย
เหมือนเดอะฮักงงมากคุณหุ่นเขาคือแบบ เป็นลอนเลยนับได้
กล้ามก็ชัดเกินบางทีอ่ะก็เหลือความเป็นสาวไว้บ้างไม่ต้องอะไรขนาดนั้น
เดินล็อกวะ
เดอะร็อกมาตอนแรกเราแบบเอ๊ะ
ล็อก
Ten Fight Ten หรือเปล่า
คือจับคู่แบบเสร็จไว้เทนกันนะ
จับคู่แล้วจับคู่แล้วนะเดี๋ยวบีเดี๋ยวบีแบบจัดคู่เลย
เอา บล็อกนะบล็อกเลยนะ
เออ
บล็อกบล็อกเลยเปล่า
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว แรงมากแรงมาก อ่ะ ไปแล้วหนึ่งหมื่นแล้วทุกคน อ่ะวอบอบอกฝันดีก่อน
ไม่อยากอยากให้ถึงสามล้าน
โอ้
เฮ้ยเอาจริงตอนเนี้ย ฉันงงไปแล้วว่าฉันไลฟ์คุยอยู่กับแบบ ดารานำแห่งแบบฮอลลีวูดหรือเปล่า
คุณพักเตรอยป่ะครับเนี่ย
พักเซรอย
พักก่อนนะสเตียรอยด์
อ๋ออ๋อพักก่อนนะ แม่บอกให้พักก่อน เฮ้ยแต่เอาจริงคือฉันเชื่อเลยเธอสองคนคือแบบ feel แบบแบบนอนไม่หลับเพราะว่า feedback ตอบรับอะ เขาแบบเป็นกำลังใจอะเนาะดีมากอืม ซีรีส์ใหญ่ต้องมาแล้วปะ
ก็ ต้องมาแล้วป่ะ
เอ๊ะยิ้ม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  ซีรีส์ใหญ่ต้องมาแล้ว เกลียดความยิ้มมุมปากอ่ะขอหนึ่งรอยยิ้มสามวิให้เขา cap หน่อยห้าสี่สามสอง เออ แต่ชอบพี่วอยิ้มคือตอนนี้เขารู้มุมแล้วนะในการไลฟ์สดอ่ะ
เดี๋ยวทุกคนดูแล้วตั้งแต่อาทิตย์นี้ถัดไปแล้วเดี๋ยวพี่แกจะมีแวะมาไลฟ์สดหนึ่งครั้ง
ใช่ ไลฟ์สด ใช่ คือตอนนี้คือแบบน่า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 
แต่เราต้องมองมองไปที่อื่นก่อน
อ่ะลองลองแบบ feel เผลอ feel เผลอ เฮ้ย เฮ้ย ได้เยอะตอนเนี้ยคือได้แบบได้มุมเยอะ เริ่มเริ่มมีลูกเล่นแล้วพอหลังจากวันนี้ก็คือสามารถไลฟ์เองแล้วคนเดียว ได้แล้วแล้วคุยคนเดียวนะเหมือนที่ยินไงบอก
เอ้ยมัน
คุยคนเดียวเหรอวะ
มันทำได้ไงวะตอนไลฟ์ครั้งแรกคือแบบเอ้าทุกคนนี่คือมันต้องคุยคนเดียวเหรอวะแบบอ่านเม้นต์ก็ไม่ทัน
งง อืมอืมอืม งงงง feel แบบงงง
แสดงว่าไอ้พร้อมนี่อาการหนัก
พร้อมเก่งนะ
คืออาการหนักเลยแบบ
ใช่น้องพร้อมเป็นคนแบบทอล์กโชว์คุยเก่ง
ผลจากการไม่ค่อยหลับไม่ค่อยนอนก็คือทำให้น้องพร้อม
อยากให้น้องพักผ่อนเยอะๆเป็นห่วงน้อง พี่บอ
ครับ
ต้องนอนแล้วปะ
ว่าถึงเวลาแล้วแหละ
ต้องแล้วปะ
เอออะทุกคน หลายๆคนบอกว่า ส่งจูบในไลฟ์สดอะคืออยากได้เป็นพี่หยินอีก คราวที่แล้วอะจูบหนึ่งปุ๊บตายไปเลยตอนนี้ตายไปแล้วครึ่งประเทศ
จริงเหรอ ไม่ใช่ละ
อ่ะก่อนนอนขอหนึ่งจุ๊บพี่วอ
ฮะ
หนึ่งจุ๊บ โอ๊ย พี่วอนี่ไม่ใช่พี่วีใจเย็นใจเย็น แกไม่ใช่พี่วีใจเย็น
อะไรอะไร
เนี่ยพอห่างกันก็จะแบบ จุ๊บกันตลอดงงมาก
ตลก
เป็น feel แบบเออจะต้องแบบอันนั้นกันตลอดเลยห่างกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นงง อ่ะบ๊ายบายอายินจุ๊บหน่อยไปแล้ว
จุบครับ
เออ